จะดูนะว่าน้องปิณทำตามสัญญาหรือเปล่าน้องปิณจะต้องกินกล้วยห้ามคายโอเคไหม ถ้าแม่เอากล้วยให้ลูกต้องห้ามคายโอเคไหม โอเคไหม
สี่
เอาเกี่ยวก้อยสัญญา
สี่
เกี่ยวก้อยสัญญา เจ้ากล้วยเหรอลูกจะกินกล้วย
ว
เอากล้วยถ้าแม่เอาให้ลูกต้องกินใช่ไหมลูกจะกินหมดใช่ไหม ห้ามคายนะ สัญญาใช่ไหม ปิณพูดก่อนสัญญา
กล้วย
เอาพูดตามแม่จ๋าก่อนสัญญา สัญญาไหมคะ สัญญาทำได้ไหม โอเคไหม โอเคโอเคแม่เปิดให้หนึ่งลูกนะ แล้วลูกต้องกินแล้วห้ามคายนะ ห้ามคายนะโอ้ยหัวโขกปุ๊บปุ๊บ ห้ามคายนะโอเค
ไม่
ถ้าไม่โอเคก็ไม่เปิดให้ สัญญาก่อน จะกินกล้วยหมดไหม ห้ามคายนะถ้าเอาให้ห้ามคายนะ วันนี้เล่นไปแล้ว2 ลูกนะ โอเคไหม
บ๊ายบาย
ให้ป้าปาจัดการใคร ให้ป้าปาจัดการใครจัดการคนดื้อนี่แหละ โอเคไหม โอเคไหม ถ้าแม่เปิดตู้เย็นให้ถ้าแม่เอากล้วยให้ลูกลูกต้องกินลูกห้ามคาย ปิณมันจะตกแม่มันจะตกแม่ ปิณมันจะตกแม่ นั่น ดื้อที่สุดในโลก อ่ะแม่เปิดตู้เย็นให้ แม่เปิดตู้เย็นให้หอมแก้มแม่ทีหนึ่งหอมแก้มแม่ทีหนึ่งหอมแก้มแม่ หอมดีๆยังไม่โดนเลยจุ๊บดีๆจุ๊บดีๆ โอเค ได้กล้วยไปแล้วนะ ต้องกินนะคะ สัญญาต้องเป็นสัญญาใช่ไหมได้เดี๋ยวแม่แกะให้ ป้าซื้อให้ใช่ไหม ลูกต้องกินต้องรู้จักคุณค่าของของนะลูกไม่ใช่เอามาขายเล่นโอเคไหม นี่ไงแม่กำลังแกะให้อยู่นี่ไงแม่แกะให้อยู่แม่มีมือแม่จับมือถืออยู่ อ่ะลูกจับเอาทำได้แล้วเนี่ย อ่ะลูกจับดีๆลูกจับดีๆทำดีๆลูกแกะเปลือกออกได้โอ้ย <laughs> เอากิน กินทำตามสัญญาค่ะ ทำตามสัญญาค่ะต้องกินค่ะ กัดคำเล็กๆแล้วก็เคี้ยว ไม่คายนั่นคายแล้วนั่นเห็นไหม อ่ะเคี้ยวกินปลอมๆอ่ะกินปลอมๆยังไงป้าปาสอนนะ กินปลอมๆใช่ไหมแล้วก็กินจิ ปิณ ไม่น่ารักเลย วันนี้ไม่ให้เปิดตู้เย็นแล้วนะ เอา ค่อยๆแกะออก ลูกถือลูกดึงไว้ กินคราวนี้กินนะ แม่จะดูนะลูกจะกินเยอะแค่ไหนพี่จ๋าเป็นพยานเนี่ย พี่จ๋าเป็นพยานนะน้องปิณสัญญาแล้วน้องปิณบอกแม่โอเคแล้วใช่ไหม ห้ามคายนะกินได้ กินเลยเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็กลืนค่ะกินเลยค่ะ กินเลยค่ะอ้ามัมทำไง กินดีๆตั้งใจกิน อยากเปิดตู้เย็นเล่นอยากเอากล้วยออกมาเล่น ไม่ได้นะลูกป๊าป๊าซื้อมาป๊าหาตังค์ตั้งนานกว่าจะหาเงินซื้อกล้วยได้นะลูก เข้าใจไหมคะ แกะมันนิดเดียวนะลูก อันนี้มันก็กินได้อยู่ตรงนี้มันกินได้อยู่เอาแม่แกะออกให้ดูสินิดเดียวก็ไม่ยอมเอากิน อ้ำ
ไม่
ก็กินเลยกินเลยค่ะกินเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยพี่จ๋าดูเถอะดูคนดื้อเถอะไหนบอกสัญญากับแม่แล้วไง ไหนบอกโอเคกับแม่แล้วไงดู อยากเอามาปอกเปลือกแล้วก็เล่น ไม่ได้เปิดตู้เย็นแล้ววันนี้นะเพราะว่าดื้อ ไม่ทำตามสัญญาใช่ไหม ใครไม่ทำตามสัญญา หืม กินให้แม่ดูหน่อย
ไม่
ทำไมแล้ว ทำไมแล้วก็ตัวเองเป็นคนอยากเปิดตู้เย็นเอากล้วยนะใครบอกจะเอากล้วยไง ใครบอกแม่จะเอากล้วยจะเอากล้วยนะใครบอก เด็กดื้อนี่หว่าใช่ไหม วันนี้เป็นเด็ก เอาไปให้ยายกินไป ไปให้ยายเลย <laughs>